ลินใส่แก้วให้กิน
<laughs> ครับ ต่อคลิปหนึ่งนะครับ ส่งเครื่องคั้นน้ำอ้อยนะครับ F5 800 วัตต์ Pro plus นะครับ 18 ลูกปืนนะครับ ตอนนี้กำลังคั้นน้ำอ้อย นี่เป็นอ้อยเมอริชาร์ดนะครับ นี่ครับ ชานนิ่มครับ ชานนิ่ม อ๋อปอมปลาเป็นป่นเลย อย่างนี้เลย ชามมันจะนิ่มกว่ากัน อ้อยเมอริชาร์ดจะนิ่มกว่าสุพรรณเป็นกาบ
ไม่ดำเลยยาย
F5 800 วัตต์ Pro plus 18 ลูกปืนนะครับ 25,500 บาทนะครับ มาส่งที่ บ้านอะไรนะพอลืมแล้ว
บ้านโนนตาปู
ดอนตาปู
โนนตาปู
โนนตาปูนะครับโนนตาปูตำบลคูเมืองนะครับ อำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมินะครับ อันนู้นถ้วยนู้นเนี่ยสุพรรณ50เนี่ยใส่น้ำแข็งเรียบร้อย
อันนี้ก็กรองนะกินสดเพราะว่าก็ต้องกรอง
กิน
เอาชิมมึงดู
<laughs>
นะสุกุล
โชกุนเอาไหมหรือจะกินกับยาย
น้ำแม่ก็ได้ยายก็ได้
กับยายก่อนก็ได้
อร่อยไหม
ยายหลอดที่ใส่ไม่ต้องหลอดหรอก
ดับก็หายดับก็หาย
โอ้
แก้ก็หาย ร้อน
หอมหอมดีเลย กินหอมดีครับ
ที่เติมป่ะ
ครับกลิ่นหอมครับ อันนู้นนะ
เป็นไหนยาย
อันนี้อ้อย สีอ้อยสีน้ำอ้อยเมอริชาร์ดมันออกขุ่นๆเนาะ
แล้วที่คนละสีเนาะ
ไม่สวยครับ สีมันไม่สวยเหมือนสุพรรณ
แซ่บแซ่บ
สุพรรณจะเหลือง เหลืองเขียวสวย
มาเด็กๆมากินอ่ะพ่อใหญ่มาพ่อใหญ่มามาเอาน้ำอ้อยไปกินก่อน
อันนี้จะเป็นอีกสีหนึ่ง <laughs>
ไม่อยากกินหรือของฟรีน่ะ
ไม่ได้ยินเหรอ
ไม่ได้ยินเลย
ความอยู่สู้
<laughs> ไม่ได้ยิน
สุกุลจอดจอดจอด
กันความอยู่
<laughs> เอาวนแล้ววนแล้ว
มากิน จะได้ซื้อไปกินตามไร่ตามสวน
อันนี้ไปประชาสัมพันธ์ประจำลา
มีหากิน เขากินเด้อขอนแก่นไปเด้อ
เวลาออกไปไร่ไปสวนก็ซื้อไปดื่มได้
เออ ชื่นใจเด่น
ฟัน แกงหมดว่าท่านนี่มา เสือมันดีดมาหอดเขา
พวงอะไรอยากขายนะครับ พ
ฟองสุก
ความสุขอยากขาย
วงสุกพวงสุก
มาชิมน้ำอ้อยสดเนี่ย
นะฮะอ๋อนี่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 
มาวันนี้ฟรีฟรีวันนี้
นี่นะครับ
เพจด้วยนะ
ฟรี
ฝาก
วันนี้ฟรีน้ำอ้อยสดเนี่ย
เป็นเพจ Facebook นะครับพวงสุกอยากขายนะครับ อยู่ที่
วันหลัง
หนองบัวแดง
เอายาย
ชัยภูมินะครับ มีสินค้าหลายอย่างนะครับ
ให้แจกฟรีแจกฟรี
เช่น ข้าวไรเบอรี่ ข้าวเหนียวเขี้ยวงู ข้าวหอมมะลินะครับแล้วก็จะมีอันนี้สินค้าล่าสุดนะครับ น้ำอ้อยคั้นสดนะครับ
มันแพงบ่
วันหลัง
นี่นะครับ น้ำอ้อยคั้นสด
อย่าลืม
ไร่ลุ่มน้ำชีนะครับ
ใจดีแท้
ออร์แกนิก 100% นะครับ
เขาเห็น
ใส่แต่ขี้ไก่
ขายหมดแล้ว
พวงสุขอยากขายนะครับเพจ Facebook เบอร์โทรก็เบอร์นี้นะครับ
ก็ได้เอามาจากแก้วแน่ เอาเจ้าเช็ดอีก
ใครที่สนใจ อยากได้พันอ้อยแล้วก็อยากได้น้ำอ้อยคั้นสดนะครับ
พวกนี้เปิดให้สีก็
รีบส่งได้เลยนะครับ
ซื้อนี่มาใหม่สิ เนี่ยสร้างเป็นเดือนแล้วย้ายไปซื้อได้นะโอ
นี่พวงสุขอยากขาย
มาใหม่ซื้อเนาะไม่รู้เขาอยากเอาไปกินให้ก็ซื้อเป็นขวด
้ที่ดีเนี่ยเนาะ
นี่ครับ
เป็นขวดไปเลย
ชาวบ้านก็มา
ขวด หวานมันบอก
ให้เป็นขวดไว้
6 ขวด50
ชิม
บาทโหลละ100ถ้า5โหลขึ้นไป90 บาท
เออ
ก็ดีเด้อเนาะ
สดอร่อยสด
ครับ
เป็นบุญเป็นงานบุญงานแต่งงานบวชอะไรสั่งได้หมด
สดจากสวน
<laughs> นี่ครับแม่ค้าตัวจริง <laughs> แม่ค้าตัวจริงพูดคุยเก่ง
ถ้าต้องการอร่อยก็ซื้อได้นะยายรอ
<laughs> นี่เป็นร้านค้านะครับ หลายอย่างนะครับ ขายออนไลน์ด้วยนะครับ
แต่
อ้อยสดจากสวนนะ
สีมัน
เจ้าของที่ไปตรวจน้ำตาลหากินนะ
เขียวดีจริงๆนะสีเหลืองเขียวดีจริงๆสีสวยเลยอ่ะ
แซ่บว่ะ
เอาว่าท่านปอกคนตีไปยัยนี่
นั่นละ เนี่ยนั่นน่ะบริษัท
อันนี้อ้อยไม่ได้ชาร์จครับ
เอออันนี้สีก็สวยเนาะมันต้องเอาถ้าปั้นปนกันที่เป็นไหนเหรอถ้าปั้นปนกัน
โอ้ ปนไม่ได้ครับปนก็จะเป็นสีอย่างนี้แหละ
ปนไม่ได้ผลนี่ก็ที่สีว่าสวย
อันนี้ สีไม่ดึงดูดเลยอันนั้นเขียวต่างกันเลยฮะ
เนาะ เตี๋ยวมาเอาน้ำอ้อยไปกิน
อันน่ามาวันนี้ฟรี
วันนี้ฟรี
โปรโมท
ต้องรีบปอกเลยเนี่ยคนกำลังไปทำงาน
วันหลังก็ซื้อได้ต้องการอ่ะ
ต้อง <laughs> กวักมือให้เร็ว
ผู้ดีค่ะปีเลย
ก็ฝากด้วยนะครับเครื่องคั้นน้ำอ้อยนะครับ F5 800 วัตต์ Pro plus นะครับ
อาจจะพอท่าน
รุ่นนี้ 18 ลูกปืนนะครับโครงสร้าง
อันสุดท้ายไอ้
body ลูกปืนเป็นสแตนเลสทั้งเครื่องนะครับ
ต้องขยายพันธุ์นี้เยอะนะ น่ามันสวยดี
สร้างเป็นเดือน
25,500 บาทสนใจก็ 0863152145 นะครับ <coughs> หรือ ID Line ก็ add ไลน์มาที่ 0863152145 นะครับ
อันนี้มันเป็นยังไงบุญนะ
เพิ่มเพื่อนด้วยเบอร์โทรนะครับ
เพราะว่าอันนี้เป็นอ้อยดำ เนี่ยอ้อยดำแต่ว่าหน้าสีเห็นอ้อยไอ้ขอนแก่ไอ้สุพรรณบุรี 50
ครับถ่ายให้ดูบรรยากาศนะครับวันนี้มาส่งเครื่องเดี๋ยวช่วงบ่ายจะ ก็เดี๋ยวถัดไปนี่ประมาณ2 ชั่วโมงนะจะไปที่อำเภอคอนสวรรค์ต่อ
ไปยังหงปอกกับพันเปิด
อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็จะกลับไป ร้อยเอ็ดนะฮะก็จะกลับบ้าน วันนี้ภารกิจส่ง
ใส่อันกระติกแซ่น้ำแข็ง
เมื่อวาน2 เครื่องวันนี้ 2เครื่องนะครับ
ใส่ในสวนด้วย
ตอนนี้ช่วงเช้าตอนนี้7 โมงเกือบ8 โมงเช้าแล้วนะครับ เนี่ยคนก็เริ่มทยอยไป ทำงานทำอะไรกันแล้วนะครับช่วงเช้าเช้าเลยนะครับ
เอาอย่าง
มาแต่เช้านะครับ โอเคนี่พ่อก็กำลัง
บอกไปยิงยง มาปอกซอยปูนะ
จะปอกเพิ่มนะครับ
มันปอกว่าทัน
เพราะว่า คนเริ่มมากินกัน
อันนี้เป็นอ้อยดำ
เยอะ
อันนี้อ้อยยานะอันนั้นอ้อยยา อ้อย
ขยายพันธุ์นี่เยอะๆนะมันสวยดี
เอาไปให้ย่าด้วย
โอเคนะครับ
เอาถือไปให้ย่าถ้าเกิดไม่พอมาเอาอีก
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ พอดีคลิปที่แล้ว
เพราะเอากับหมดแล้วล่ะทั้งหมด
มันตัดไป <laughs> โอเคนะครับ ฝากชื่อเพจอีกรอบนึงนะครับ
พวงสุขอยากขายค่ะ
พงสุขอยากขายนะครับ ขายมีสินค้าอะไรบ้างครับ
มีข้าวไรเบอรี่ข้าวหอมมะลิเป็นข้าวกล้องแล้วก็ ถ้าจะเป็นพวก
<laughs>
pre-order ก็จะมีแหนมหมูมีน้ำพริกกากหมู
ครับ
แล้วช่วงนี้ก็ขายพวกวิตามินซี
ครับ
เครื่องฟอกอากาศ
ครับ
พวกโอเมก้า
เครื่อง
สั่งของ
ฟอกอากาศ
ค่ะ
<laughs> โอ้
มีสินค้าด้วยนะเดี๋ยวจะมาให้ดู
ครับได้นะครับได้แล้ว
มีสินค้าด้วยแบบว่าเขาโพสต์แล้วแหละลูกสาว
ครับ เผื่อ ครับเผื่อคนชัยภูมิดูคลิปนี้ก็จะได้ หรือคนที่อื่นก็ได้แหละเพราะว่าส่งถึงบ้านเนาะ เป็นส่งเคอรี่ส่งผักส่งอะไรไป
จะต้องออกไม่ทีต้องมือ
บานจริง
ทีวีครับ ลองดู
มิกกี้วี่คมครับ เบาแรงเลยแหละ
ขูดสิน่ะขูดคุ้ม
คม คมมากจึ๊บจึ๊บจึ๊บเลย
คนขายตัวจริงไม่อยู่อัน
งานจะทำ
อันนี้
สำรอง
เครื่องฟอกอากาศ
อันนี้เครื่องฟอกอากาศ
โอ้
อันนี้ราคาที่
ใช้
15,500
15,500 บาทนะ
อันนี้วิตามินซี วิตามินซี
<laughs>
กินต้านโควิด
อ๋อกีตาร์
อันนี้คลอโรฟิล
ครับ
อันนี้โอเมก้าบำรุงสมองพวกชาพวกเท้าชา
ครับ อ๋อ
มือชา
นี่ครับสินค้าของพงสุขอยากขายนะครับมีหลายอย่างนะครับ นี่ครับผลิตภัณฑ์มีวิตามินซี ไบโอซีโอเมก้าไลท์ ซี อันนี้อะไร
อันนี้เป็นพวกคลอโรฟิล
Chlorophyll powder นะผงคลอโรฟิล เครื่องฟอกอากาศ ให้บริสุทธิ์นะครับในห้องในบ้านนะครับ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสุขภาพทั้งนั้นเลยนะครับอ้อยคั้นน้ำก็ออร์แกนิกนะครับ สุขภาพล้วนๆพวงสุขอยากขายนะครับเพจ Facebook ฝากไว้ด้วยนะครับ ผม สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับที่เบอร์นี้ครับนี่ หรือ Facebook เพจนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเคลียร์ พื้นที่นะเดี๋ยวผมไปส่งเครื่องคั้นต่อนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ